เฮ้ย มึงจำที่กูสอนได้ใช่ปะ หล่อเข้าไว้แล้วโลกจะใจดีกับมึงเอง เออ ปะ เดี๋ยวกูพามึงไปเปิดโต๊ะสวยๆก่อนมึงจะได้ไม่ฝืนมาก แก๊งเนี้ยเขาเป็นเด็กเสี่ย สวยรวยสปอร์ต เขาให้ทำอะไรมึงก็ทำเดี๋ยวเงินมาเอง ไป
ไม่ รอเลยอยากรู้ว่า
สวัสดีครับพี่ผมพาเพื่อนมาเปิดซิงครับพี่ๆเป็นโต๊ะแรกของมันเลยนะ
จริงจริงเปล่าพิสูจน์ยังไงดีเนี่ย มันเช็คของแล้ว โดนปุ่มเสียวถึงก็สะดุ้งเลยเหรอ
ไม่เคยอะเนาะ กดเข้ามารัวๆเลยจ้ากดเข้ามารัวๆเลยจ้า ลงทุนแก้ผ้า แต่ยอดวิวยังลดหวบหวบ